ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นค่ะ รายการสิ่งดีๆมีมาเล่า Rajitkaew Vongpivat สวัสดีค่ะ ได้นำสาระดีๆจากหนังสือพระไตรปิฎกของท่านพระอาจารย์พระมหาอุเทนปัญญาปริทัตต์มาแบ่งปันนะคะ เรื่องนี้มีชื่อว่า รับผิดชอบค่ะ มาจากมหากัปปินวัตถุค่ะ ดูเหมือนว่าคนเราเนี่ยจะมีหน้าที่รับผิดชอบไม่สิ้นสุดนะคะ แม้กระทั่งตายไปก็ยังมีหน้าที่จะต้องไปเกิดใหม่อีกอย่าว่าแต่เป็นปุถุชนเลยค่ะ แม้ว่าพระอรหันต์ที่ท่านสิ้นกิเลสแล้ว ท่านก็ยังมีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบค่ะ สมัยนั้นพระมหากัปปินะนะคะ อยู่ที่ มัทธกุชิ มฤคทายวันค่ะ กรุงราชคฤห์ก็หลีกเล่นแล้วก็มีการคำนึงว่า เราควรจะไปร่วมสังฆกรรมอุโบสถหรือไม่ เพราะว่าเราเองก็บริสุทธิ์อย่างยิ่งนะคะ พระองค์ทรงทราบค่ะ ก็หายพระองค์จาก เขาคิชกูฏมาปรากฏต่อหน้ากัปปินะ เธอคำนึงว่าจะไปร่วมสังฆกรรมอุโบสถหรือไม่ ใช่หรือไม่ พระมหากัปปินะทรงตอบว่าใช่พระพุทธเจ้าค่ะ พระองค์ทรงตรัสว่าถ้าเธอไม่สักการะเคารพนับถือบูชาอุโบสถ ใครเล่าจะสักการะเคารพนับถือบูชาอุโบสถ เธอจะต้องไปร่วมสังฆกรรมอุโบสถ ไม่ไปไม่ได้ พระมหากัปปินะน้อมรับค่ะ จะเห็นว่าผู้ที่ปราศจากมลทินก็ยังจะต้องมีหน้าที่เป็นตัวอย่างเพื่อที่จะรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามนะคะ ก็เพื่อที่ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของสังคมนั่นเองค่ะ ถ้าชอบก็ไลค์นะคะ มีอะไรสนทนากันคอมเมนต์เข้ามาค่ะ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์แบ่งปันเพื่อให้ดำรงพระพุทธศาสนาให้สืบต่อไป แล้วก็เข้าใจพระไตรปิฎกได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ก็แชร์ค่ะ สวัสดีค่ะ